โอเคครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็อยู่ในโปรแกรมวิเคราะห์บอลดูสกอร์กันเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับใครที่สนใจโปรแกรมนะครับผมอยากได้โปรแกรมนะครับติดต่อเข้ามารับได้นะครับที่ลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผมวิเคราะห์ได้ทุกคู่ทุกลีกเลยนะครับผมรับรองว่าได้ชัวร์นะครับผมอ่ะวันนี้นะครับผมก็จะไปวิเคราะห์ในคู่ของแมนยูนะครับพบกับบอร์นมัธนะครับผมประจำวันที่ เก้า ธันวาคมนะครับผมในพรีเมียร์ลีกนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับแมนยูนะครับผมเป็นทีมเจ้าบ้านนะครับวันนี้ทำได้ห้านัดหลังสุดนะครับเก้าประตูนะครับผมส่วนบอร์นมัธนะครับทำได้สิบประตูนะครับอันดับของแมนยูนะครับอยู่ที่อันดับที่หกนะครับผมคะแนนยี่สิบเจ็ดนะครับส่วนบอร์นมัธอันดับสิบห้าคะแนนสิบหกนะครับผมวันนี้นะครับเป็นทางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมเปิดราคาออกมาต่อที่หนึ่งลูกนะครับผมแล้วก็ราคาสูงต่ำนะครับอยู่ที่สองลูกครึ่งควบสามนะครับผมเดี๋ยวคำนวณกันเลยนะครับว่าโปรแกรมจะให้ออกมาเป็นยังไง
วันนี้บอลเยอะวิเคราะห์ยังไงให้ได้เงิน นี่เลยโปรแกรมช่วยวิเคราะห์บอลวิเคราะห์จากสถิติจริงๆ วิเคราะห์ได้ทุกคู่ไม่ล็อกผลแม่นยำ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ การใช้งานก็ง่ายนิดเดียวนะ เพียงไปดูสถิติ ห้า นัดหลังสุดแค่นั้น แล้วก็เอามากรอกแล้วก็กรอกอันดับกรอกคะแนนกรอกทีมต่อรองกรอกราคากรอกราคาสูงต่ำแล้วก็กดวิเคราะห์เพียงเท่านี้เราก็จะได้ผลการคำนวณออกมา ซึ่งแม่นยำถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับครบจบในที่เดียวนะ มีทั้งสูตรทีเด็ดประจำวัน แล้วก็ยังมีแอปสำหรับมือถือ Android อีกนะ ใครที่สนใจโปรแกรมตัวนี้นะครับ ก็ลองเลย ทัก Facebook มาที่สูตรโปรแกรมวิเคราะห์บอลนะครับ สูตรโปรแกรมวิเคราะห์บอลหรือว่าจะคลิกลิงก์ด้านล่างก็ได้นะครับ ทักเข้ามาเลยลองได้
สำหรับผลการคำนวณคู่แมนยูพบกับบอร์นมัธคืนนี้นะครับผมก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมใครที่สนใจโปรแกรมนะครับก็อย่าลืมนะครับผมรับได้ที่แอดดูสกอร์เลยนะครับผมทักไลน์ไปได้เลยนะครับผมสำหรับผลการคำนวณนะครับผมแมนยูก็จะมีโอกาสชนะนะครับอยู่ที่ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมส่วนทีมเยือนนะครับบอร์นมัธนะครับมีอยู่ที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับวันนี้นะครับโปรแกรมให้ไปทางแมนยูไนเต็ดเจ้าบ้านนะครับผมต่อที่หนึ่งลูกนะครับส่วนโอกาสสกอร์สูงนะครับผมมีอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสูตรก็แนะนำให้เล่นไปที่สูงแรกหรือว่าจะสูงเต็มเวลาก็ได้นะครับผมวันนี้จัดสูงไว้เลยครับมีแน่นอนครับผมถึงสามลูกนะครับผมไปสูงหรือว่าไปเต็งแมนยูก็ได้นะครับวันนี้นะครับผมตามสูตรเลยนะครับโอเคเพื่อนๆพี่ๆคนไหนคิดว่าคู่นี้จะมีผลออกมาเป็นยังไงก็ลองคอมเมนต์กันไว้ด้านล่างคลิปนะครับผมใครทายถูกจะมีของรางวัลให้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ